ก็สวัสดีให้ผม joker15 นะครับอยู่เกมฮอนนะผม กับฮีโร่วาเดนนี่ครับผมก็ patch ใหม่ล่าสุดนะครับ มีการปรับมาเล็กน้อยนะฮะเล็กน้อยจริงๆ ปรับเพื่อไม่รู้ว่าเก่งขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวอ่านให้ฟังทีหลังนะครับแล้ววางหมออ้อยจับโอ้โห วางหมออ้อยนะครับดักไม่ให้มาเก็บ rune นะฮะจังหวะนี้สวยจ้านะเราได้ regen ไปครับไล่ตีเดดวูดอยู่ครับมี double กด regen แล้วยังไงจังหวะนี้โอ้โหเดดวูด วางกับดักนะครับแต่ว่าเจอนกจิกตุยนะครับแล้วบัสมิธมาครับ โอ้โหบัสมิธตันไปก่อนนะครับ มาเดมิเดเบิล ลิงมาวางหม่องอ้อยดักอุ้ยเรียบร้อยครับเก็บบัสมิธไปได้นี่ครับโอ้โหแล้วเจอลิงล่อ อุ้ย skill 3ก็ปรับมาเนี่ยดูทรงนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังนะครับระหว่างนั้นเดี๋ยวเรา
ศัตรูหายไป
ทำอะไรดีอ๋อ stop ไปก่อนเดี๋ยวอ่านเสร็จเดี๋ยวเรามาตอนบวกเลยนะครับนี่ถึงตรงไหนวะตรงนี้เอ้ย เราสมัคร Game Master Thailand ข้อเสนอเบื้องต้นนะครับมีแค่2อย่างทักษะในการศึกษานะครับแล้วก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับโค้ด วันที่23เดือน4เอ้าเดือนนี้นี่3วันก่อนนี่โอ้โหเปิดรับสมัคร GM เหรอเนี่ยได้ตังค์หรือเปล่า <laughs> คำถามเดียวเลยได้เงินหรือเปล่า มานี่ครับหัวข้อไหนวะ วาเดนนะครับวาเดนนะครับมีอยู่ ปรับอยู่2 skill ก็คือในส่วนของ skill 1ครับความเสียหายเพิ่มขึ้นจาก60บวกนะครับอันนี้ damage เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ60บวก damage 130เป็น140เพิ่มมาแค่ 10% นะครับ10% เยอะไหมก็อาจจะเยอะก็ได้นะครับระยะเวลาใบ้นะครับ1 2 3 4เป็น 1.5 2 2.5 แล้วก็3นะครับใบ้โดน nerf เนาะระยะเวลา cooldown ของ skill เปลี่ยนจาก10เป็นเหลือ7ในช่วงท้ายนะฮะปรับปรุงความสามารถในการโจมตีให้เร็วขึ้นนะครับกับการเพิ่มความเร็วในการทำให้มันเงียบ skill 3นะฮะไม่สามารถวางหมออ้อยบนหมออ้อยได้ <laughs> จำกัดความสามารถในการสร้างความเสียหายที่มั่นคงป้องกันไม่ให้ไม่มีการจับกับเพื่อน อะไรวะ กูอ่านมาเนี่ยกูไม่เข้าใจสัก อย่าง
One of your desserts is being eaten.
โอเคเดี๋ยวเราตัดมาตอนมันเกิดนะครับผม มาเกิดมาแล้ว ได้ใจความว่าไง
ศัตรูหายไป
ได้ใจความว่า skill 1อ่ะ damage แรงขึ้นนะครับ60บวก 160% พลังเอ้า
ศัตรูหายไป
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันเขียน104นี่ในข้อความอ่ะแต่ในเนี้ยเขียน 160% นะครับ60บวก 160% ของ damage ของเราอ่ะสมมุติว่า damage 100นะครับก็จะเป็น60บวก160 damage 200นะครับก็คูณเข้าไปนะฮะคูณเท่าไหร่ไม่รู้ครับผมคิดไม่ออก 100ได้160อ่ะ200ก็เอา160บวก160เป็น320บวก60อุ้ย damage 200 skill 1แม่งแรงจัดๆเลยนะ โอ้ทำเป็นเล่นนะครับแล้วยังไงจังหวะนี้วางหมออ้อยดักแล้วทีเดียวอุ้ย skill 3รู้สึกว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่าแต่ไม่สามารถวางบน skill 3ของตัวเองได้นะครับก็คือมันอาจจะวางซ้อนๆกันเยอะๆแบบแต่ก่อนไม่ได้อาจจะต้องวางแบบว่า ให้มันไม่ทับกันประมาณนี้นะฮะแป๊บนึงออกหน้าเว็บไซต์ก่อน โอเค
ศัตรูหายไป
แล้วเราควรเชื่ออันไหนดีครับเชื่อ patch note เชื่อที่เขียนตรงนี้ นะครับหรือว่าเชื่อใครดีวะ
The Legion devoured a Hellborn tower.
เนี่ยวางหัวอ้อยครับผม เอาเป็นว่าน่าจะแรงขึ้น skill 1นกจิกไปก่อน
เตือนภัย
เราเชื่ออะไรได้ไหมอ๋อไม่ใช่อ่ะ <laughs> โดนตบแล้วล้อขาแล้วยังไงใบสวนนะครับอุ้ย แล้วยังไงโอ้โซมาหลังครับเก็บเดดบูดไปได้ สวยอยู่เพื่อน วาเดนก็ห่างหายไปนานตัวนี้ แผ่นนี้แหละกลับมาฮอตแน่นอน skill 1ก็คือปาลูกศรไปนะครับลูกศรก็มี damage นะครับบวก damage พื้นฐานก็คือ60บวก damage พื้นฐานของเรานะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ยิ่ง damage เราเยอะนะครับ skill 1ก็จะแรงตามด้วยนะครับเหมือน skill 1พาแหลกแรงตาม mana นะครับแล้วก็ใบนะฮะใบ3วินาทีที่เอานะตรงนี้เขียนนะ อ่านตามนี้นะ skill 2คือปล่อยหมาไม่มีอะไรครับปล่อยหมาหมาวิ่งแบบไปกัดอะไรอย่างนี้ skill 3ครับคือวาง trap เรียกว่าวาง trap หรือวางหมออ้อยก็ได้นะครับวางแล้วก็ศัตรูเดินเหยียบก็จะโดนกับดักทำงานโดน stun โดนตรึงอะไรประมาณนี้นะฮะ ulti ก็คือเป็นนกนะครับเป็นนกอยู่บนหัวมันนะครับแล้วก็ไปจิก โอเคก็ประมาณนี้ครับ skill ก็ ไม่ทับซ้อนอะไร เป็นตัวตี carry นะเล่น carry แต่ skill มันเรียกว่าจุกจิก ก็คือ skill ใบปล่อยหมาวางหมออ้อยอะไรเงี้ยคือ แล้วนกจิกคือแบบ ไปเรื่อยอะ skill เขาว่าคำว่าใช้คำว่าไปเรื่อย ก็คือ ไปคนละเรื่องนะ <laughs> คนละเรื่องเดียวกัน เฮ้ยโอ้โหแฮมปาบ ulti ทุบ เบเฮอะปิดทางสวยๆ เรียบร้อยครับโอ้โหข้างบนว่าไงข้างบนเบเฮ แล้ววาเดนมานะครับจังหวะนี้รุ่น double นะครับโอ้โหแล้ว combo ทีเดียวกันเล็ดได้นะครับ skill 1ใบแล้วก็วาง skill 3ตอนนี้1 up เต็มแล้วนะครับ damage 160% อุ้ย ช่วยหน่อยเพื่อนสวย ไปไหนบาสมิธ เจอ stun นะ
Like taking candy from a baby.
ครับ มาเดมามี double โอ้โห skill 1แรงจัดครับโอ้โหและการเล่น hook ป่าหน้าเค้กไปฮะโอ้ถึงก็ต้องพิมพ์เลยครับวาเดน โอ้โหแบบ ไอ้เหี้ย2รอบแล้วนะ <laughs> 2รอบแล้วนะ <laughs> ได้ไหมล่ะโทษได้ไหมล่ะ มีครั้งที่2อย่าให้มีครั้งที่3นะ ถ้ามีครั้งที่3ครั้งที่4ไม่ควรละดา นี่การเล่นผมไม่คิด <laughs> ว่าจะแรงนี่ ไม่แรงอะไรก็ไม่แรงก็เหี้ยแล้วเลือดเหลือ20หรือเปล่าตอน <laughs> <laughs> ครั้งที่2นะอย่าให้มีครั้งที่3 กันเลยบอกถ้ามีครั้งที่3ล่ะครั้งที่4นี่ ไม่ควรแล้วนะ
The Legion devoured a Hellborn tower.
<laughs> ไว้ขำว่ะ นะขำเพราะว่าถ้าใครดูคลิปไอ้เฟเฟ่อะคลิปเนี้ยมันฮาดีมันฮา มาเข้ากับมีมไง ฮาฮาโอเค ถ้าใครไม่เคยอาจจะไม่ get มุกถ้าใครดูคลิปนั้นก็ get ทันทีนะครับ ฝั่งเรามีโซเซอร์ซี่เดบูกันเลตนะครับแล้วก็วาเดน ตัวดึง2ตัวเลยนะครับฝั่งของข้ามีแบทสมิธแฮมเมอร์ลิงเบเฮ เดสวูนะครับได้ rune มา แล้วยังไงอ่ะโอ้โหเอ้ยสวยสวยดึงสวยโอ้กำลังจะโดนง้างมือตบแล้วเก็บลิงไปได้ครับยังไงเดสวูดเก็บ2เดโวตุยครับเจอเบเฮ รู้สึกว่ามีอวตารเข้าใหม่4ตัวนะครับเราน่าจะรีวิวไปในเพจหรือว่าเราก็ลงในค่ายแดงด้วยอาจจะตอนเที่ยงสั้นๆนะ skin เอ้ยไม่ใช่อวตารใหม่4ตัวมั้ง วงในเขาว่ามีฮีโร่ใหม่นะนี่ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าวงในไหนไหนก็ไม่รู้ <laughs> มาโซ แจ๊แจ๊แจ๊ เฮ้ยโอ้โหไปปล่อยหมาปล่อยหมาหมาไม่มี skill 1ไปแล้วกันนะครับโอ้โห แรงอยู่นะเมื่อกี้ตัวเลขมันขึ้นประมาณ200กว่า นะครับ damage ดั้งเดิม60บวก160ก็ประมาณนึง สมมติว่ามี Doom นะครับ Doom damage 1,000นะฮะออกมาสัก3เม็ดนะครับ skill 1ก็เป็นพันเลยดิ ถูกปะ 160% น่ะ ถ้า damage 100ก็เท่ากับ160 damage 1,000นะครับก็เท่ากับ 1,600 นะทุกคน 1,600 นะถ้า damage 1,000 น่ะ บ้าบอหรือเปล่า งี้ออกดูมาได้ skill 1รัวๆ cooldown 7วินาที ก็มันดีวะงี้ ใช่ไหมไม่รู้ว่าลองดูนะครับลองวาเดนออกดูมดู ผมว่าโหดแน่ <laughs> ลองดูต้องลองถึงจะรู้ ไม่ลองไม่รู้ โอ้โหเต็มโซครับ แล้วแม่งล็อกโอ้โหลิงโดดลงมาครับแล้วอุ้ย ไปไหนครับลิงโอ้มีแต่เบอร์นี้ครับหมากัดเอ้า ไอเฮียในไดโนเสาร์กลับมากัดแล้วตายอ่ะ สวยจ้าด้านบนโซไม่รอดนะครับ แล้วมา วางหมออ้อยไล่ตีอยู่ครับเยอะนะ4ตัว ปล่อยหมาครับการเลดบิงไปเข้าต่อจากแบทมินตันโอ้โห skill 1ใหม่ไอ้เหี้ยโคตรแรงครับมี double มาดีเข้า350กว่าโอ้โหแรงจริงไม่ติงนางครับแล้ววางหมออ้อยติดหมดเลย 2-3 ตัวมาดีจังหวะนี้แบทสมิธโอ้โหสวยจ้านะโอ้โหเก็บ4เอาเรื่อง ไอ้เหี้ย skill 1แรงแรงเลย แรงแบบตะโกนอ่ะ โอ้ได้ double มามึงจุกอ่ะ โอ้วาเดนเอาแล้วแผ่นนี้ อาจจะกลับมาติด meta อีกครั้ง แล้วโซเชียลอะไรจะเปลี่ยนละเพื่อน skill ไกล เอาลิงมา เปิดถุงมาแล้ว หินระเบิด ก็ตึงขาไว้ครับ ลางปลอมไปหลอกล่อครับผมลิงเดินตามมาโซซี่จุกบ้านหนึ่งทีลิงเจอฮะโอ้โหเราเลี้ยวผิดซอย ไม่เป็นไร แล้วเพื่อนมาช่วยไม่รอดวาเดนมา โอ้โห damage มัน
One of your desserts is being eaten.
480 กว่าเลยวะ skill หนึ่งอะ โดนอะไรวะ มันแรงอะไรขนาดนั้นวะนะ โอ้ตายห่าแล้วไปต่อครับ ที่เขียนกับที่นี้ จะไปแจกเดดวูดที่เขียนกับตรงนี้ไม่เหมือนกันเลย เชื่อไหนเนี่ยผมเชื่ออันนี้หรือเปล่า อันนี้มันแรงกว่า <laughs> ไป ตอนนี้ก็ผ่านมา15 นาทีครับสกอร์ 23-12
One of your desserts is being eaten.
วันนี้ก็ไป 12 นะครับตอนนี้ ฝ่ายบนหรือเปล่าบอร์ดก่อนรายการ
ป้องกันสิ่งก่อสร้างนี้
มาเปิดรูนะครับ ปล่อยเอาวางหมออ้อยไปก่อนนะครับนี่ปล่อยหมาไปก่อน ปล่อยหมาเดดวูดท่านนี้ ถอยก่อนนะครับเยอะเพื่อนไม่มา ปล่อยหมาอีกชุดหนึ่งครับไปกัดเรื่อยๆวางหมออ้อยไป กันเล็ด วอร์ดเหมือนกันนะครับ มีการต้องการนะครับแล้วมาเลยอันตีทุบแล้วโซวิ่งมาแล้วหายไปเลยครับโอ้สวยงามอยู่กันเล็ด
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ก็โซโล่ เดสวูดไปได้นะ เดินไม่เต็ม แล้วด้านบนครับว่าไงเดดึงว่าเดดึง อบดึงโดน เดโอ้โห อุ้ยหายเลยเหรอเดโวเอาสวยครับเก็บแฮมเมอร์ไปได้อยู่แล้วกอล์ฟใครครับกอล์ฟแฮมครับวาเดนเก็บ2เบเฮรออยู่เหรอเบเฮบึ้มบ้ามบ้าและหนีเลยนะฮะ เดโวบอก กัดแฮมเมอร์นะครับแบทสมิธก็ตันขัดได้กัดแบทสมิธแฮมเมอร์ก็ stun ได้นะ
The Legion devoured a Hellborn tower.
ครับก็ ไม่รู้จะกัดใคร <laughs> คือกัดใครก็โดนแคนอยู่ดีนะครับกัดใครก็โดน cancel อยู่ดีกลปนะฮะกำลังไปโอ้โหหายเลยนะฮะมตม ไม่ต้องมาแล้ว <laughs> มาปล่อยหมาก่อนนะปล่อยหมาวางหมออ้อยครับผม แล้วเด็ดบูดเด็ดบูดอุ้ยโอ้โหหายเลยอะอย่างแรง ครับ
Like taking candy from a baby.
ไม่มีอะไรในกอไผ่เลยครับ skill หมายความว่าไม่ได้มีของที่เพิ่ม damage ของ skill เลย ก็อาจจะมี damage ติดๆมาบ้างช่วยให้ skill หนึ่งแรงอย่างเดียว ส่วน skill อื่นๆก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับ damage
ระวัง
นะครับไม่ได้มีแบบว่า เจาเวทอะไรเงี้ย skill หนึ่งเวทมนต์ skill สองเวท หมออ้อยก็น่าจะเป็นเวทแล้วล่ะ ไอ้นกจิกนกจิกเป็นกายภาพนะครับ นกจิก นกจิก โอ้โห454 skill หนึ่ง454ใช่เหรอวะ บ้ามั้ง skill cooldown 7 วิ skill หนึ่งโง่โง่ damage 400-500นะครับแม่งใบอีก โอ้ nerf แน่มึงแผ่นหน้า นี่ขนาด damage แค่200เนี่ยมีของอยู่แบบชิ้นครึ่งนะเนี่ย มีนูกับเกนจูมีนูกับวินวอล์กเนี่ย ถ้ามันยัดสาย damage มา skill หนึ่งจะแรงขนาดไหนวะ
ระวัง
มา rune ปลอม วอร์ด โอ้โหวอร์ดบนเพียบเลย มาตอนนี้ก็กดไป15ตัวแล้วครับวาเดน เดโวกับเซอร์ซี่กินไข่อะเดโว07ไอ กันเล็ดเอาเลยอยู่กดไปแปด <laughs> พาราเค้กได้อยู่2ตัว จ่อเวทเยี่ยกันเลยออกจ่อเวทด้วยออกจ่อเวทใส่อะไรก็ไม่รู้นะครับผม โตทาฟ้าแล้วนะครับ ก็วาเดนนะครับออกทาฟ้าได้นะครับจะช่วยในเรื่องของ ulti สามารถเรียกนกให้เพื่อนร่วมทีมได้อีก1ตัวแล้วเพิ่ม buff ความสามารถให้กับ นกเช่นกันนะฮะ summon นกอ่านว่าอะไร จะอ่านเลยดีกว่าถ้าอ่านเราจะดูโง่ทานไม่ถูก <laughs> ละไว้ในฐานที่เข้าใจ มาเอายังไง ตอนนี้ก็ทรงกันอยู่ครับเกม ดิงได้นูแล้วนะครับแล้วก็ skill หนึ่งใส่มันไม่ได้แล้วสิทีนี้ อ๋อไม่เพื่อนแต่ว่าโซฟาร์มอยู่ดีประเด็นโซจะได้ตัวทองแล้ว ก็เลยบอกออไหม โอเค ออไหมนี่ปะ มาอีโร่อะคาเดมี่ปะทุย ว่าอุ้ยแรงจริง เกมแฮมเมอร์ไม่ได้เนี่ย skill หนึ่งใช้ได้อยู่400กว่า เอาละครับเพื่อนโดนละกันเลด เรียบร้อยครับผม เสร็จเดดบูดอ๋ออะไรมา2ตัว บาเบอร์ ฝั่งไอตัวข้างล่างมันยังด่านคีกันอยู่เลย เลดมาสู้ไม่ได้เนี่ยมันเล่นแฮมเมอร์ลิงเนี่ยเอาอะไรไปสู้ล่ะ เรามีอะไรอะวาเดนโซเหรอ โอ้การเลดใส่เวทเลดมาแพ้นะบอกเลย ยื้อไปเถอะนะแพ้เลดมาก็ GG GG easy อะไรข้างล่างว่าไงครับ เซอร์ซี่จับขาไว้แล้วครับแล้วก๊อปเลยฮะก๊อปลิงมาแบทมินมาข้างล่างโอ้โหเวเฮบึ้มบั้มซัมเบ้ตายแน่2ตัวนะครับพออยู่เยอะแล้วโซกดตัวทองนะครับโอ้โหเดี๋ยวบูตบหายเลยฮะกรปอีกแล้วนะครับไม่ต้องมาแล้ว มา <laughs> ไม่ทันตลอด มามันอยู่ไม่ครบ ไม่ มาดิ ปล่อยหมาอุ้ย แฮมเมอร์ เบเฮโอ้โหตาย เจอเกี่ยวเดโวจะดึงช่วยนะแต่ไม่ทันนะครับ บอกเลยว่างานนี้พลิกแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัว มาเกิดมาแล้วครับออกเป็นดาบแดง ไปครับเพื่อนอยู่บนแล้วครับ ผมต้องออกสู้แล้วผมว่าเดินปล่อยรอเลนอาจจะสู้ยาก ยังไงดีอ่ะ วอล์กมาวอร์ดก่อนละกัน ปล่อยหมาไปก่อนนะครับแล้วโซวิ่งใส่แฮมสตันไปแล้วเบเฮโอ้โหเจอเบเฮตันตัด แล้วยังไงตีอยู่ตีไปโอ้โหไม่ได้นะเพื่อนได้คิวไม่เป็นไรแล้วเดดวูดไม่ได้เหมือนกันนะฮะ ไม่เป็นไรครับตีลิงก็ได้ครับวางหมออ้อยเบเฮมาบึ้มแบสมิธคูณ3แล้วแบสมิธสวยเก็บ1แล้วลิงเก็บ2อ้าวแล้วตายครับผมโทษทีไปกด spacebar ให้ดูอีกทีก็ได้ไอ้เหี้ย ไม่รู้ไงแม่งมีหมออ้อยนะครับดูอีกทีดูตอนตาย ดูดิ skill หนึ่งแรงอยู่ปาบ แห้ง อันนี้ก็คือเซอร์ซี่กับแบสมิธ ล้างหลุดแล้วเอ๊ะ เอ้ยเอาวะเอาวะมันเอาวะมันเอาล้างหลุดแล้วล้างหลุดแล้ว ล้างหลุดไม่มีอะไรสู้แล้วเอามันเอาบวกกันต่อวะ จะได้เสียกันหรือเปล่าครับ ได้เสียหรือเปล่าไม่น่าได้นะครับ โอเคเดี๋ยวรอวาเดนเกิดดีกว่า มาลุยต่อครับผม เกิดมาแล้วตอนนี้สกอร์ 33 ต่อ 22 วอร์เดน 18โอ้ยแฮมตัวเล็กจัง ไปลุย เดโวโอ้โหวิ่งมาดึงไม่โดนนะครับโดดไปกัดเลยสวย โดดไปกัดวางหมออ้อยโซล็อก วาเดนได้คิวนะครับ19ไปแล้วนะครับตอนนี้ ตรงกลางครับเซอร์ซี่โดนลิงเข้าไป มีโน วิ่งไม่ได้ เดโวโอ้โหแม่นด้วยครับวิ่งไปกัดสวยครับวาเดนได้คิว ไอ้ซ่าละแม่นสัตว์ด้วย กันลาว่าไงกันเลด ทีเดียวอุ้ย เฮ้ยเหลือ20นะครับ บีไอเฮียบิงไปเดินไปปล่อยหมาถึงวะเนี่ย ไม่ถึง เผลอไม่กัดเบเฮด้วยไปกัดเดดบูลกับแบทสมิธ
The Legion devoured a Hellborn tower.
โอ เคอ่ะป้อมกลางแตก อ๋อเป็นแยกล่าง อ่ะวางกับดักไว้ ก็เป็นของตีทั่วไปนะครับของตีเอจิ ก็เน้น ตีเร็ว อยากรู้ว่า skill หนึ่งเนี่ยถ้ามันออกแบบว่าดูมาหรือออก damage เยอะๆเงี้ยสมมติ damage 1,000เงี้ย skill หนึ่งจะ1,600หรือเปล่า skill 1,600ก็น่าสนใจอ่ะ <laughs> กูดาว7 วิอ่ะโอ้ย ปลามันเลยอ่ะ ปลาหอกเขาเรียกว่าอะไรลูกศรไฟ เบิบโอ้โหโดนบึ้มบั้ม stun อุ้ยเดโวดึงช่วยฮะสวยอยู่ฮะแต่ว่าโซไม่รอดนะครับผม แล้ววาเดนแยกล่างไว้ก่อนนะครับมีรีเจนนะแต่เจอวัสมิธซานคูณ3ครับตาย
Top now.
โอ้โหเฟลอีกแกคือเราอยู่ไม่เคยครบไง เพื่อนยังไม่พร้อม
The Legion devoured.
ไปลุยต่อ เกิดแล้วก็วามาด้านล่างนี่ครับอาฮะนกจิก นกจิกงั้นปล่อยหมา วิวบีเฮโดสวนมานะครับ มาเดนี่สวยเก็บบีเฮไปได้ แล้วไปไหนเจอลิง ลิงกับบาสมิธเอาการเลดอยู่นะครับแล้วตีบาสมิธก่อนโอ้โหได้อยู่เหลือลิงฮะวางหมออ้อยครับติดสารอยู่เซอร์ซี่ช่วยหน่อยแล้วไปไหนครับโอ้โหเก็บสามมาจังหวะนี้
Like taking candy from a baby.
มาได้อยู่ ก็ผ่านมาครึ่งชั่วโมงครับสกอร์ตอนนี้ก็23 kill ตามอยู่ห่างกัน9 kill อ่ะ39 ต่อ 30 โอ้ยโซของเยอะแล้วเนี่ยตัวทองนะครับฟ้าคอนตันดับแดง ของเยอะวาเดนอีก แม่งฟาร์ม จนเฟ้อฟาร์มเฟ้อฟาร์มจนเฟ้อ นะครับ ฟาร์มจนเงินเหลือละ นี่ทองแม่งแบบขึ้นแบบอุ้ย ขึ้นจ้านะฮะไม่นักวิเคราะห์ บอกว่าไป40,000นะครับอะไรเงี้ย คือแปลกนะวิเคราะห์มันไม่ซื้อเองวะ แล้วก็นั่นแหละเข้าใจมันวิเคราะห์ตามแบบเศรษฐศาสตร์มันนี่นู่นเนาะ
The Legion devoured a Hellborn tower.
แต่ไม่มีใครรู้หรอกว่าแม่งจะขึ้นหรือจะลงอ่ะแต่รู้รวยไปแล้วถูกไหม รู้ซื้อเองรวยไปแล้วขึ้นแบบว่า จาก 30,000 เป็น 40,000 ขึ้น 10,000 อ่ะ ถ้าเป็นการลงทุนแม่งแบบเงินเติบโต 30% ในกี่เดือนเองถูกปะ ไม่มีใครรู้นะครับผม มาต่อครับ ปล่อยหมาไปก่อนเอาแฮมเมอร์เก็บ2สู้ต่อป่า skill 1โดนแฮมเมอร์แรงอยู่นะครับ400กว่า และแยกล่างหลบไปก่อนโซ่เก็บแบทสมิธไปได้นะครับปล่อยหมาครับนี่ไล่ตีเบเฮอยู่ ลาก่อนอุ้ยมีแค่ไม่โดนหลบได้ตามโอ้โหวิ่งหนีไปแล้วหมาไม่ถึงนะครับแล้วด้านล่างฮะเพื่อเราโดนแล้วเอาลิงก่อนแล้วกันนะครับวางหมออ้อยโอ้โหมันมีนู ไม่เป็นไรตีสดก็ได้
Like taking candy from a baby.
ก็มีนูก็กันได้ครับ skill มีคลิกใส่ตัวแค่ skill 1 skill 2กดได้เลย skill 3วางกับพื้นนะครับ ulti ก็ passive นกบินตามโดยธรรมชาติ ออกนูก็กันมาเด่นได้อยู่ โอ้โหเดี๋ยวโว0-10 <laughs> ไม่เป็นไรตัวแทง เซอร์ซี่ม็อก เอาของมาเพื่อน รูนบน ยังไม่มีครับหาย <laughs> จำได้กันได้ไหมที่ผมเคยเล่าว่าเจ๊ที่ไปกินข้าวประจำที่จะยืมเงินผมอะแล้วผมแบบ <laughs> ไม่ได้ให้เยอะแล้วก็ไม่กล้าไปกินอะตอนนี้ร้านเจกูไปแล้ว <laughs> ร้านเจกูปิดหนีบิดหมวกกันน็อกไปแล้วอะ <laughs> พอดีไม่ให้ยืมมาโอ้ใครจะกล้า ผมไม่รู้ว่าบ้านขายอยู่ไหนรู้ได้ขายอยู่นี่เขาไปเช่าที่เขามาไง หมวกกันน็อกก็โดนบิดไปเลย <laughs> มันพาไปรู้อะ เรียบร้อยเจกู ไปซะแล้ว เพราะว่าครับนี่หมวกกันน็อกมันแพงอะนะกู้มาก็อุ้ย120ต่อเดือนมาไม่รู้เหมือนกันนะไม่เคยกู้ 120ต่อเดือนเท่ากับว่าเท่าไหร่วะ12 12 2เอ้ย12 2 24เอ้ยไม่ใช่ดิเท่าไหร่วะ ถูกแล้วนี่หว่า ถ้า10%ก็เท่ากับว่า 120% ต่อปี20%เท่ากับ 240% ต่อปีถูกปะ น่าจะประมาณนั้นหรือเปล่า แต่นี่บ้านที่ผมกู้กับแบงก์อะ
เข้าปะทะตรงนี้
เท่าไหร่วะ2 3.9หรือ 2.9 วะ 2.9 2.9 กับ240อะ ดอกแม่งห่างกันบานนะแต่ดอกเบี้ยบ้านเป็นดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดแล้ว นะครับ2กว่าถ้าตอนเกิน3ปีก็อยู่ประมาณ6ถ้านี่ทั่วไปก็น่าจะประมาณ18ต่อปี แต่นี่นอกระบบนะโอ้โหทุกคน 100% กว่าต่อปีอะ 100% 200% นะครับ กู้มาบอกเลยว่า เหนื่อย เอาของครับ ไป เรียบร้อย ปล่อยหมามาเด้มีของกลัวอะไรโอ้โห มาดีลิงเจอเดสวูดนะครับแยกล่างสวนตีไปก่อนเบเฮรอจังหวะบึ้มบั้มซัมเบ้ฮะแล้ววอลมาก่อนแล้วไล่ตีเดสวูดนะครับโอ้โหไปไหนครับ แล้วแฮมเมอร์เซินเจิ้น นี่คือเซอร์ซี่เราเองปล่อยหมานี่ <laughs> ปล่อยหมาแล้ว skill 1ไปนะครับเก็บไป3จบเลยน้อง การเปิดบัวยอมแพ้ มีการซื้อเกิดจากเดดบูดนะ ซื้อมาทำอะไรได้บ้าล่ะเรา มีคองมีนู ตบเราไม่ได้อยู่ดีจะหยิบไม้มาปนนูได้ รู้สึกจะอ้อมหลังไปตบเซอร์ซี่นะครับผม คนเห็นแล้วอ้อมหลังนะครับวาเดนมันไม่สนใจ แล้วนี่ตบเซอร์ซี่ไปก่อนนะ เก็บไป1ครับ มีนูมีคองอุ้ยตาย ชิบหายแล้วตายฟรี เกิดไป1ชีวิตแล้วหนีก่อนละกันเฮ้ยแยกล่างสู้แม่งเลยมาดีโดนใบโดนใบโดนใบแบบสมิธโอ้โห skill 1ใบนานะ3วินาทีเราเป็น critical ครับผมเอาว่ะ มาเน้น skill 1แรงๆเหรอจัดไป ออกคีเลยนะครับ อ้าว คีได้ damage อยู่80ซึ่งได้เยอะกว่าจอเกาะถ้าเราจะเอา skill 1แรงนะ ตีธรรมดาก็ติดคี โอ้ damage 389นะครับมาดู skill 1จะแรงหรือไม่นะครับ ก็ damage เป็นเว้นมน ก็ดูตัวเลขสีม่วงๆ อุ้ย1,700ไอ้เหี้ยคุยไม่ใช่แล้ว skill หนึ่งติดคีย์ไปเหรอ ติดคีย์ก็ส้นตีนแล้วดิโอ้โห มึงบ้าแล้ว skill หนึ่งเป็นพันนะ <laughs> skill หนึ่งติดคีย์ โอ้บ้าบอ ไม่ใช่แล้ว โอ้ติดคีย์มึงบันเทิงเลยนะ <laughs> skill หนึ่งติดคีย์ได้ผมบอกเลยว่ามันเลยกูปานี่อย่างเดียวเลยปา skill หนึ่งอย่างเดียวเลย ออกแคสเปียยัดคีย์มาปา skill หนึ่งทุก7 วิ โอ้ย แล้ว skill มันก็เหมือนซับได้เหมือนกันนะปล่อยหมาวางหมออ้อยอะไรเงี้ยแบบปั่นป่วนนะ เราก็ไม่ต้องไปตีจ่านะเล่น skill หนึ่งแรงอะจ่าย damage ห่างๆเหมือนแบทสมิธอะ การบัวยอมแพ้นะครับ เดี๋ยวขอดู skill หนึ่งสักช็อตว่าจะมีเห็นหรือเปล่าครับ อุ้ยดึงไม่โดนหรือว่าจะ GG ไปก่อน เอาละครับมาเด้งของ skill หนึ่งดูทีนึงโอ้โหขี้แรงว่ะ ยังไม่ได้ skill หนึ่งเลยนะครับไปอุ้ยตายครับ โอ้โหแล้วตีสดก็แรงอยู่แล้วนะครับโอ้โห31ไปแล้วครับ skill หนึ่งมา cooldown ไป F F อบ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 ตีสดตีสดไป skill หนึ่งโชว์ทีเอ้าจบก่อน skill หนึ่งโชว์ที skill หนึ่งโชว์ทีป้าบไม่หายเลยครับ500กว่า ก็อยู่ที่ประมาณ31 32 kill นะครับจบไปก่อน ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย